โอเคนะครับผมนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ dupe ผีนะครับผมใน map ตกปลา อ่าขั้นแรกก็คือเราต้องมีเบ็ดเบ็ดนี้ก่อนนะครับผม Rod of Depth นะครับ ก็คือเราจะมา dupe ผีกันนะครับผม อ่าเงื่อนไขก็คือต้องมีเบ็ดนี้ แล้วก็มีปลาในตัวสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วทีนี้นะครับเราก็เปิดมาที่หน้า Duplicate นะครับผมไอ้ด้านบนนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเฮ้ยนะครับไอ้ด้านบนนี้ไม่ต้องสนใจเพราะมันเป็น dupe ของเก่านะครับ เราก็จะมาดูที่หมวดหมู่ dupe ผีตรงนี้ ให้เราเลือกผีทั้งหมดที่เราต้องการมีนะครับ อย่างอันนี้ก็ห้าสิบผมจะเอาสักห้าสิบก็พอนะครับแล้วเราก็เปิด Automatic Dupe Ghost นะครับ เปิดเลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยไว้เฉยๆแค่นี้นะครับ นะครับผมพอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการหยุดอย่างเองนะครับ เราก็ปิด แล้วทีนี้เราก็เปิด Auto Farm Fish ปกติได้เลยนะครับ อ่านะครับผมมันก็จะได้แบบนี้เลย อืม มันจะค้างนิดนึงนะครับ แล้วแต่จำนวนผี ผมก็ไม่แนะนำให้เกินสักห้าสิบร้อยหนึ่งเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็เปิดไปได้เรื่อยๆนะครับ ปล่อยไว้ได้เลย